ไถนาเพิ่นเด้อ
ลองกัน
ไถนา ไปครับลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนครับมาเลยครับกับแข่งโสหลุบครับสวัสดีครับ เบิ่งการแต่งตัวครับผู้บ่าวบ้านๆผู้บ่าวไทยบ้านโอ้ย ที่พากันไปใส่นอนก็แต่งตัวสิวะ
อูดหนูอ่ะ
อูดหนูบ่โอ้ป้าวันนี้พาคุณครูมาอูดหนูนะครับ
ไล่หนูครับ
พาคุณครูไม่เคยเห็นว่า
ไม่เคยเห็น
การอูดหนูที่เป็นแบบไหนครับที่ผู้บ่าวบ้านๆครับหาอยู่หากิน ภาษา
ทำอาหารที่แรกว่าสิกวนเอามันเลิกปวด
ซูมเอา ว่าบ่ต้องห่วงครับเพราะว่า มากับมือหนึงครับตลอดการบุญกระจินครับอายุหากิน
ให้หนูอุดหนู
ที่เรื่องอีกแล้ววะ
ใส่บ่วงหนูครับ
บ่วง
วันนี้เราจะมาให้หนู
เรามาให้หนูไม่ได้ให้หนูเราอูดหนูอูดหนูอูดหนู
ลงแนวนี้ก็เป็นสมัย
ลองเบิ่งครับพี่น้องครับป้าเขาเกิดรถรับเพิ่มหรือจะได้กินหนูล่ะ
ดับ ดับ
นะ เดินทาง
ไปได้แล้ว
หาแต่หนูปากแดงนะ
โอ้ย ของ สักลิ้นมูเดอร์น่ะแนวถนัดเป็น
มันหมากวาดไว้
ดีแล้วนะ
ใส่บุญบ่น้ำ
เข้ามา
เดี๋ยวนี้ เอาเนาะทำไมดูพูดแล้ว นี่โคตรไม้เลย โอ้มีเลย ทางมัน
เกิดมายังไม่เคยเห็นแน่
ฟังมาฟังเที่ยวที่ไหน เปียวนี่ใส่เปียวมาทุกคนก่อน
นาทีอยู่ฟังครับ
อืม มาของหมูนี่นะครับพี่น้อง เอาเพื่อมาเยี่ยมแซ่บแซ่บ เดี๋ยวขอท่านนึง นะครับลงวิธีการอูดหนูนะครับ
บอกเลยยังเกียร์แห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้หลายลมพัดแห้งครับใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ลองมึงเปียวลองไป
ไทยหน้าเพิ่นเด้อ
ลองสักกัน
ไทหน้า ไปครับลง
ไปลมกันจะได้ หาหัวย้อย รับไปทางผีแล้วผมลุก
เอาวน
เรียนมาก็มาตามบ่วงแล้ววะ
ครับที่อีสานของเราครับอูดเราเรียกว่าอูดไปเรื่อยๆ ความแรงไปเรื่อยๆ ค่อยเติมไปเรื่อยครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ อืมเอาแต่ไม่แห้ง
มันก็จะห่อนบ่คะวันนี้
มันแสบตามัน
มันก็จะหายใจบ่ออก
มันแสบ
มันใจบอกแสบตังแสบตา
หายใจบ่ออก
ที่กันทุกคน
อ๋อ
โคตรไว้กับขลาดโคตรกว่าผู้แก้ว
คือจังเข้าลายแง่นี่นะ มันจะไปสอนอีกหุ่นนึง อะไรตะกี้
เนี่ย เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อม เราจะทำการ คาดว่ารูนี้ขุดเป็นไหม มันอาจจะพลาดนะครับเนาะ หมุนเฟื่องหมุนเฟื่อง
ได้บ่ ไหนล่ะ
เดี๋ยวพอได้
ระวังกัดมือ
ตัวหนึ่งมาเรียนมาตั้งตัวเดียวเบิดบัดนี้ตัวหนึ่งไปใส่เบิด
ระวังกัดมือ
ครับ
ได้แล้ว
แค่ครับ
ปาก
โอ้
ปากแดงปะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับหมาน
มา
ตายเลยวันนี้
นั่งอยู่ครับพอเหงาๆนี่
ว่างๆ โอ้ตรงนี้นะครับพี่
ยังเมื่อยว่าทัน
กำกำแห้งโพดว่าหัน
น้องครับ เดี๋ยวพอท่าน
มันเหงา
ผมไม่ได้กินนะครับ
แต่หัวใจยังเต้นอยู่
โอ้
เหงา
ขัว
ยังยังอยู่นี่
อันขัวบ้านเฮาเนาะ
แม่
ยังตอบไปลกคนขัวบ้านเฮาครับเพื่อจะโซ่ฝีมือ ในการ ขัวหนูเป็นคนบ้าน
เด็ดออกมาให้
บุกกระสินท่านอยู่มาเนี่ย
ท่าน
ฮะท่านเนี่ยอะไร ท่านบ่
เฮ้ยเราเอาเกือบ
ถอดเกือบเรียนมาได้แต่ถอดเกือบเรียน
พอเกือบแล้ว
อยากตอบ
ต้องเบิ่งกัน ตอนเกือบแล่นด้วยจะคือ
มีเกือบ
หูว่าหนูแล่น
ตะกี้ตะกี้คุ้มไหนมา
ไม่ อันนี้เกือบอาจารย์โจ้ด้วยว่าท่าน
เอาเกือบพี่เจ้า
เกือบไอ้พูดตอนอะไรพูด
เปล่าไหน
ยังไงใช่ปะ นี่ครับวิถีอีสานมันเน่าครับปูหนูยังเว้นครับ เนี่ยมันเกิดไม่จิตไต่ก็ได้เนาะ
แม่น
ไปเป็นไต่ไปยิงเอาก็ได้ไปใส่บ่วงก็ได้
ใส่บวก
ไปจักเรียนยางห้ารอใส่บ่วง
หนูปากแดง
หนูปากแดง ถือว่าตัวใหญ่เติบอยู่ครับ
หนูปากแดง
อืมอืมเริ่มตีเนี่ยมันมันตาย
นี่นะสดๆเลยไป
ที่น้อยก็เคลื่อนได้หัน มันขึ้นรวด
เดี๋ยวจะไปขัว
เอาไปเฮ็ดจังไหนคะบัดนี้
ขัว
ขัว
โมเมนต์ผัดกะเพราเลยผัดกะเพราอีกอย่างหนึง
ผู้บ้าบ้านๆเด้มื้อนี้หากินหากินหมาน
นี่ครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ หากินหมานครับงอกกันมา ครับเนาะ
หมาที่กัด แลน
แล่นบ่ทัน
ตัวใหญ่เติบอยู่
ผมใหญ่อยู่
แล้วแรงมื้อนี้
มันขนาดตายแล้วเนาะ
บัว ปาดมาสั่นยัง
นี่ ซ้ำนี่
ยังหายใจอยู่
ซ้ำนี่คือว่าบ่บ่บ่หน่อยนี่
ถ้าบัดถ้าไปขายเขาขายตัวเท่าบาทขายตัวเท่าบาท
ก็เป็นโล
แพงเลย
ประมาณร้อยสองร้อยคนละ
ถ้า
โอ้
ตัวหนึ่ง
อืมถ้าแถวแถวขนาดแถวบ้านเขาก็ยังตัวลอยกว่าสองร้อย
อืมแล้วเปลี่ยนเมนูไหม
มันหายาก
อึบไปจัง
ถ้าถ้าหนูปัวขี
เกือบหนู
อึบหนูอึบหนู
ที่ที่เขาเลี้ยงขาย
เอาเครื่องนี้เนาะ
เขาขายเป็นกิโล กิโลสองร้อย
โอ้ ลาบหนูปะนะ
สองร้อยสามร้อย
เราจะทำการ สับเป็นตอนขึ้นไกล เราจะโซ่ฝีมือยัง ยังต่อ
เนี่ย
ไป
ทำ
การ
มันเต้มันจะเปิดเนี่ย
เพื่อนเรา
เก็บหนู
เอา
มันสะดุ้ง
ไป
หนูออกเครื่อง
ไป เราไปทำเมนูกันต่อ
กัดปะ
พูดจับหนูไม่ได้หนูครูกินหนูไหม
กินค่ะ ของปลาคู่บัวกินแต่พระฤาษี
คุณครูคุณครู ไม่คุณคุณครูต้องพูดว่ากินหนูไหมคะต้องพูดอย่างนี้
จะกินหนูไหมคะ โอ้ปากแดงด้วยนะคะของปลาคู่บัวกินแต่พระฤาษีแต่ถ้าพระฤาษีรอกับบัวจงค่ะ
น่า
เออ เห็นไหมครับตั้งไปเลยครับพี่น้องครับ เอา นี่ ในมาตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าแช่เย็นไว้สองตัวก็เป็นสามนะครับเนาะก็ต้องตกใจครับพี่น้องป่องปลายสุขุทุกคน
เสียฟิตไปครับ
แช่ฟิตไว้ครับ ไปห้างกับมะขัว หัวเครื่องมัน หัวเครื่องพร้อมกัน
นี่คือการคั่วเคี่ยง
คั่วเครื่อง เครื่อง
ว้า
หัวเครื่องมันหอมกันพี่น้อง ไปกินมันออกกัน สมุนไพรครับป้องกันโควิด มีพระมีตะไคร้กระเทียมนะครับเนาะพริกสดพริกแห้ง เนาะนี่นะครับ หาได้ตามหัวบ้านเฮาครับ อีสานบ้านเฮานี่นะครับกลัวก่อนโอ้ มาอืดไปไหน เริ่มนะครับเริ่มนะครับ
ไป
หอมบ่หอมบ่
หมดขวด ขี้หมกได้เลย
นี่ละ ดมมาเลย ลุงกมูเลยทั้งนี้นั่นเลย
อืม
ขัวขัวขัว หอมบ่พี่น้อง โอ้ย มันจะปากเลย
นั่น
ว่าก่อน โอ้กินแห้ง เดี๋ยวทานนู้นก่อนใหม่เลย
<coughs> ทำไมพี่วุฒิต้องมีกลิ่นแบบนี้เลยครับ
ใส่กระชายด้วยมั้ย
ใส่กระชายด้วยนะ สูตรในอีกสูตรมือหนึ่ง
สมุนไพร
อ่า สมุนไพรชัยมงคล
ใส่ไหม
หนูสามตัวไรมันเป็น
ครับบอกเดือบล่างเลยครับเนี่ย
ตอนที่ไกลเลย เรา จะไปทำสูตรยังต๊อก
บ่กินได้ละแต่คนเฮ็ดยังบ่กินอ่ะ
เหมือนน้ำมาสามตัว
พาไป
เสียงกองเลยโอ้ย
เข้มเข้มหนู
เข้มความ
เพิ่นเข้มหนู เข้มซึ่งสมอืม
สูตรได้
เขาให้ขัวไปออมมาเนี่ย ออมใส่บักขาม
ผักซี่คิ้ว ยัง
เมื่อกี้อันยังเหรอซี่เหล้า
หอมเครื่องสมุนไพรนะครับเนาะ เราก็ทำการคั่วลงไปแล้วครับ เดี๋ยวทุบกัน โอ้ไม้ไม้ อึบอึบครับพี่น้องครับ โอ้ยหนูสุกก่อนนะครับห้องจะเติมน้ำหน่อยนึง จะปรุงรสครับเนาะ หนูมันสุกอย่างนี้จะน้อยครับพี่น้อง นะเดี๋ยวค่อย ชม ตอนมันแล้วครับ แล้วมาชิมกันนะครับเนาะทีมงานเรา นะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเวลา ของวิถีผู้บ่าวบ้านๆกันเลยดีกว่ามาเบิ่งครับพี่น้องครับ ใส่เลยครับหัวเราเผาครับ เอ้ยเป็นหัวเราเผาใบกะเพราโอ้หัวเราเผา สองอย่างแก้ว อืด อันนี้เขาเอิญ เอ่ออึบครับ อึบก็ได้ครัวก็ได้เดี๋ยวได้มา โอ้เครื่องครับเขต บ่เสียบแต่เขียพี่น้อง เป็นยังไง มาไม่เรียน สุดยอดเลยครับ นะ โอ้ที่ไหนพี่น้อง ครับครับ ชิมกันเลย อืม ไปห้าดาว เอามาเถอะ เนาะ อืมแข็งมาก คุณหมอไปไหนอ่ะเอ้ยคุณครูไปไหนอ่ะ ทำไมอยากกินขวดหมูมาแม่ เห็นไหมแม่ ครับ สุดยอดครับ เมนูขายบ้านห้องครับ นี่คุณ คุณครูสิบมึง ไอ้ต๊อก ว่าไงคุณเรียกบอกผมเรียกบอก ทำยังไงบ้างเนาะ ทีเดียว มาตะกี้ กินมือเอากันเสียไหม
ครับพี่น้อง หนู
นะครับมาไปให้หมด ชิมเบิ้งมาชิมเบิ้ง เสียบ จนลูกตัวเงิน อืมผมขอมากนะครับ
แซ่บเวอร์
มาคุณมา
หัวหนู
บางคนคู่กินหนูให้บ้างครับ กินหนูไหม
กินหนูไหมคะ
อืมไหน
มาแม่ อะไรควรจะกินหนู
ไหนครับมา
กินหนู
ชิมครับเบิ้งชิมเบิ้ง เอากระดิ่งเนาะ
สดๆแม่ๆร้อน
ผมลองว่ามันขึ้นยังต้องแค่ไหนกัน
ๆหัวหนู
นะ มือหนึ่งสมกับการคุมหนูอยู่บ่ ไหนด้วยกันนะครับมาได้อยู่นะ ปากไม้มือสั่นกันเลยทีเดียวชิมไปกี่ทิม นี่ครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับหากินง่ายๆนะครับเนาะ
ผู้ ผู้บ้าบ้านบ้าน
อืม ไข่ใบมะกรูดใบกะเพราหาเก็บน้ำหัวน้ำสวนนะครับเนาะ แทบจะไม่ได้ซื้อกันเลยทีเดียวนะครับ ซื้อปลาสู้รส นะครับเนาะ
ขั่วหนู
ได้เยอะกว่าหนูมันบ้าน
สมคักเหรอ
ขั่วขั่วจะจะโตคันเดชสองจัน
สามเราไปอันอูดมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นอกฟิตไปสองตัวเป็นสามครับ
อืม อิ่มเบิดบาท
สามตัววางไก่ตัวนึง
อิ่มเบิดขายนะ แบบแซ่บนะคะ อันนี้กินแต่มะขาม
แต่พวกว่า
มะขามเปียก
เดี๋ยวกินมันบดกับอุ่นกินอีกมาแล้วครับเนาะยังอุ่นยังแสบครับ ใช่ไหมพี่กี้ ให้กูว่า
แก้มเอาไปแก้มกาแฟไฟอีกไม่ได้ครับโรเบิร์ต
แม่น
เป็นเทือแรกนะคะจะคู่กินหนู
แม่นบ่
แม่ค่ะ
แต่ในรสชาติมันคู่
แต่เนื้อนิ่มเลยค่ะ
มันเนาะ หนูนาหนูบ้านเฮาครับ
ครั้งแรกที่มากินนี่นี่ไข่กบแต่ปกติคู่มากิน
อืม
ให้กูลองก่อน
เอาไปไหน
ลองก่อนกินมา
เข้ม
เข้ม
เข้มสม
เข้มข้าวส้ม
มันทุกอย่าง ยังไงเห็นคนเมาเห็ดเนาะ นี่ตามภาษาคนเมาตัว ยังตอกกาแฟไฟ เอาว่ากลัวบ้านเฮาเด้อว่าซั่น เออมาบักขามดิบประมาณโลนึงนี่นะทิมไว้นี่ฮะ สดต่อไปเข้มมานี่ ส่วนรอบสองส้มมานี่
พัก พักเอาไว้ส้มอ้อมกบบ่ย่างไว้
ผักชีลาวหอบใส่ลงไป ขัวบ้านมันใส่ผักชีลาวเลยเนาะใส่ไปกะเพราเลย อ่า มาเอาละ อันนี้มันนี้มือถือครับ
เขาแม่สีเป็นสร้าง
เพิ่นสิตาย
กินแต่ในดอก เอาเขาใส่น้ำสีเป็นสร้าง
นำนำเบิดมือเกือบตาย ฮะ ซ้ำเลยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับวิถีอีสานบ้านผู้ว่าบ้านบ้านหาอยู่หากินนะครับเนาะอูดหนู ครับพามันคู่ไปอูดหนู
มันสูไปอุดหนูแล้วก็กินหนูเป็นเทื่อแรก
มาเฮ็ด อืมแล้วก็ ขัวมาอูมาออมมาหยังกระซ้ำเนี่ยนะอันนี้ก็เดี๋ยวเบิ้ลตัวเมนูนะครับเนาะ แซ่บครับ คนอีสานเท่านั้นถึงจะรู้รสชาติ ของการ คั่วอึบนะครับ
ผัดหนู
บ่แม่นบ่แม่นผัดผัดก็ยัง ลาบอีกแล้ว
ต้องมาหัวหนู
ครับตั้งการเรียนศิลป์นั่นลาบบ่ครับหนู เป็นจังไดรสชาติลาบหนู
บางมือบางมือกับจุหนูว่าซั่น
ลาบบ่
ก้อยหนูอีก
จะกินหนูไหม
ไทยกาฬสินธุ์กินแนวนี้ดี
จะกินหนูไหม
ไม่เสีย นะหน้าพระจากพระเจ้าเมียพี่น้องนี่ครับ กินหนูไหมกินหนูไหมนี่ครับ นุ่มนิ่มนะผมราดในปากเลย โอเคครับทีมงานเท่านะครับบ้าบ้านๆนะครับทำลาพระจากพี่น้องไปครับอย่าลืม กด subscribe กดใบมะกรูดกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเดี๋ยวนี้เรากับผลงานผู้บ่าวบ้านๆนะครับเราจะเปิด เก็บติ้งนักแสดงแล้วนะครับนะครับอีกไม่กี่วันนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมเวลาพระจาก
ครับ
ครับผม
แจกทอดมะขาม
แก้ว
กินอึบไก่ยิ้มเลย อิ่มอึบไก่เลย